สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้นะคะ เราตื่นขึ้นมานะคะ เราโชคดีมากๆ เราโชคดีเพราะอะไร เพราะวันนี้เราได้ไปต่อนะคะ นะ แล้วก็วันนี้ให้รู้สึกนะคะ สดชื่นแจ่มใสนะคะ แล้วก็คิดถึงแต่สิ่งดีๆ แม้ว่าเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่มันจะมากระทบเราเนี่ย มันจะดูค่อนข้างไม่ค่อยโอเคนะคะ แต่นั่นคือโลกภายนอกนะคะ แต่ว่าโลกภายในเราเนี่ยก็จะต้องดูแลด้วยตัวเราเอง ไม่มีใครสามารถที่จะดูแลนะคะ โลกภายในของเราได้นะคะ วันนี้มาทักทายกันยามเช้า แล้วก็มี ข้อคิดดีๆว่าทำไมนะคะ เราถึงแบบไม่เริ่มสักที ที่เราไม่เริ่มสักทีเนี่ย มันมีเหตุผล อยู่ด้วยกันคือ 1 เรายังทนสภาพเดิมๆได้อยู่นะคะ คืออย่างเช่นเราไม่ออกกำลังกายเนี่ย เพราะว่าเรายังทนสภาพเดิมๆได้อยู่ ก็คือเรายังเดินได้ แม้ว่าเราอะค่ะจะเดินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเดินไปครึ่งกิโลอะแล้วเราก็รู้สึกเมื่อยนะคะ เรารู้สึกแบบปวดขาปวดเข่า แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราเดินได้อยู่ ถูกไหม เรารู้สึกว่าเราเดินได้อยู่ เราก็เลยแบบเฮ้ยไม่ต้องทำอะไร หรือว่าเราอะปวดหลัง แต่ถามว่าเราปวดหลัง เราก็ยังสามารถที่จะนั่งได้อยู่ สามารถที่จะก้มโค้งได้อยู่นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังได้อยู่นี่นานะคะ ยังได้อยู่ เราก็เลยแบบไม่ต้องทำอะไรนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือ อย่างสุดท้ายก็คือ เรายังรักตัวเองไม่มากพอ นะคะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อน อย่างสุดท้ายสำคัญมากก็คือเรายังรักตัวเองไม่มากพอนะคะ การที่เรารักตัวเองไม่มากพอเนี่ย มันก็เลยทำคือทุกคนนะอาจจะขัดแย้งว่าเฮ้ยเราอะรักตัวเองนะ เรารักตัวเองมากๆเลยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะมัน ลองนึกถึงจิตลึกๆของเรานะ คือเราอะยังรักอะตัวเองไม่มากพอค่ะ ถ้าเรารักตัวเองมากพอนะ ไม่ว่าจะเรื่องร่างกายหรือจิตใจนะ ใครหน้าไหนก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้เลยนะคะ ถ้าเรารักตัวเองมากพอนะ คือเราจะไม่ปล่อยนะคะ ให้เหมือนแบบว่า ร่างกายเรา เป็นอะไรไป มากมากมากกว่าที่มันเป็นน่ะ และอันนี้รวมถึงจิตใจด้วยนะ จิตใจเราก็จะแบบไม่ให้ใครมากำกายจิตใจหรือสมองของเราได้นะคะ มันคือแบบการรักตัวเองอย่างแท้จริง อันนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าใครรักตัวเองอย่างแท้จริงนะ ข้อ 1 กับข้อ 2 อ่ะ คุณจะทำได้แน่นอน เพราะว่าข้อสุดท้ายก็คือข้อ 3 เนี่ย คือข้อการรักตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ นะ ถ้าใครรักตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะคะด้วยการออกกำลังกายก่อน แล้วก็ มาแบ่งปันนะคะ สิ่งดีๆ คิดดีทำดีนะคะ แล้วก็ ทำอะไรดีๆเพื่อตัวเองนะคะ การสำคัญที่สุดนะคะก็คือการรักตัวเองนี่แหละนะคะวันนี้นะตอนเช้านะคะก็มาทักทายกันนะคะใครที่มาฟังตอนนี้นะคะหรือฟังย้อนหลังนะก็ไปดูที่เพจนะคะแล้วก็กดไลค์นะคะกดกระดิ่งนะติดตามหรือให้กำลังใจกันนะคะวันนี้ทักทายยามเช้านะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ คือทำยังไงก็ได้ให้ภายในนะคะคือภายนอกอ่ะเราควบคุมไม่ได้ ควบคุมคนนั้นควบคุมคนนี้ไม่ได้คนนี้อาจจะแบบ เป็นคนที่เราไม่ชอบหรือว่าเป็นนิสัยที่เราแบบไม่โอเคแต่อันนั้นคือเรื่องของเขาแล้วก็เป็นโลกภายนอกแต่ว่าโลกภายในก็คือโลกในจิตใจของเรานะคะมันเป็นอะไรที่เราควบคุมได้นะคะอย่าให้สิ่งภายนอกเนี่ยมันมาเหมือนทำอะไรภายในแล้วก็เดี๋ยวเรามารักตัวเองกันตอนเย็นนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ